สวัสดีครับผมวันนี้ก็พ่อช่อง Oxza99 นะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ห่างหายกันไปนานกับการเปิดคลิปนะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากนะครับผมแทบที่จะไม่ได้นอนเลยครับ วันนี้เพื่อที่จะมารับสมาชิกตัวใหม่กลับบ้านนะครับ ผมมีสองตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นตัวอะไร และเราไปรับชมกันเลยครับ ตัดภาพไปที่ออวิทยาเทวันกันเลยครับ ไป
เออ ถึงแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ไหนอะที่จองไว้
นี่ค่ะ
เฮ้ย
อยู่ที่คอน้องค่ะ
ไหนอะอ๋อ ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ไหมน้องวิว
โอ้ยดุบ่ว้าย ตัวนี้เหรอ
อ่ะ
ที่ Oxza จะมาเอาอะ <laughs> ติดคนนะ Oxza น่ารักอ่ะ
อีกตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนคะอยู่อยู่ในอยู่อยู่ในกรงอีกตัวหนึ่งอยู่ในกรง
นะคะ โอ้โห
อ่ะนอนนอนนอน
ตัวเมียใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะสองตัวเลยค่ะตัวเมีย
เสียงเสียงตัวผู้หรือตัวอะไรคะพ่อลองโอ้โห
เสียงเป็นเสียงเหมือนขู่อะค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ไม่กัดใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอันนี้เนี่ยหูจะคว้มเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เราต้อง Oxza ไปดูกับพี่เขา
นี่ก็ตัวตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าอยากได้สำเร็จเดี๋ยวหนูจะมีแบบพวกอุปกรณ์ในนี้ออกมาใส่ตรงนี้ได้
กรงเอากรงเล็กได้ไหมอ่ะ
กรงเล็ก ถ้าจริงๆถอดพวกอุปกรณ์นี้ได้ค่ะแม่
อ๋อกรงนี้เท่าไหร่คะอย่างนี้
ถ้าอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นกรงเปล่าใช่ไหมคะสักครู่นะกรงเปล่าเท่าไหร่คะหกร้อย
หกร้อยห้าสิบ ไปดูไปดูขอถ่ายหน่อยนะ ลูกสาวทั้งหมดเลยสบอ Oxza <laughs> มันอาบน้ำยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดตัว
อืมเทชชู่เปียก Oxza เทชชู่เปียกเช็ดตัว แล้วเขาจะมีพวกไรพวกอะไรไหม เราต้องเอาอะไรโรยไหม
จริงๆ พวกสัตว์มีขนนะคะมันจะมีพวกไรพวกอะไรอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าทำความสะอาดบ่อย
เราเอาแป้ง แป้งอ่ะเหมือนของหมาใส่
ได้ค่ะ
มันไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าใส่นกเหมือนกัน
มันจะมีมีเป็นแป้งของเขาอยู่
อืม อุ้ยหอมแก้มเลย
ตอนนี้นะครับผมพูดถึงกับหน้าอึ้งเลยครับ ผมตอนนี้เครียดมากเลยครับว่า ผมว่าราคาน้องเนี่ยจะแรงนะครับ เพราะว่าตัวค่าตัวน้องเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ารวมอุปกรณ์ทั้งกรงและอาหารเนี่ยนะครับ ผมกลัวที่ กลัวที่ราคาเนี่ยมันจะแรงเกินไปครับ ก็เลยเห็นผมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งต่อหน้ากล้องนะครับ ผม เพราะกังวลว่างบที่ตั้งไว้มันจะไม่พอนั่นเองนะครับ
โอ้มีลูกสาวสองคนเธอเลี้ยงไหวเหรอจะไหวแน่นะ
เอาเอากรงนี้
อ๋อไอรีให้ลูก
ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วก็
เลือกเลย
ขึ้นหัวพี่ออกแล้ว
โอ้โหแล้วแล้วเขาจะกระโดดไหมอ่ะ
กระโดด กันอ่าถ้าเรื่องกระโดดมันเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว
ออกซ่าอย่าไปเหยียบนะ อืม ต้องขังหมาไว้อีกตรง แล้วเขาจะแบบพอถึงดินแล้วเขาจะวิ่งหนีเราไหม
มีมีส่วนค่ะ
อ๋อ
มีเขาก็จะเดินไปไหน
อืม แต่แต่ก็ไม่หายไปใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ย แน่แน่แน่อุ้ยออกซ่า
อุ้ยแน่แน่แน่
อุ้ยไฟ
ต้องจับเล่นบ่อยๆค่ะ
ไฟไฟไฟ
จับเล่นบ่อยๆ เขาจะได้จำกลิ่นคุ้นกลิ่นเราด้วย
อ๋อ
อ่าไปหาพี่อ๊อฟค่ะ
ออกซ่าต้องนั่งเฉยๆลูกอย่าอย่าออกมาเผื่อกระโดดแล้วคนเหยียบ เอาเอาเข้ากรงก่อนไหมคะ เดี๋ยวให้ให้น้องเลือกของก่อน
ได้ นะคะ
เลือกของก่อนเดี๋ยว
อืมโอ้ข้างหลังข้างหลังนี่นี่ มันเหมือนหนูเลยอ่ะค่ะ
เล่น
เขาเขาอึยังไงคะ
ถ้าจริง ๆ พวกเนี้ยเขาจะอือไม่เป็นที่เป็นทางค่ะบางทีเราจับเขาก็
อึน้อยอึอึไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้กระปุกละเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยหกสิบค่ะ
อันนี้ส่งได้เนาะ
ส่งได้ค่ะ
เอาเอา อันนี้กินได้นานไหมคะ
ถ้ากระปุกหนึ่งกินได้นานอยู่ค่ะสองตัว ใส่เป็นอ่าเป็นช้อนกาแฟค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วย
ใช้อ่ะใช้
ช้อนกาแฟ ออกซ่า
อุ่น
น้ำอุ่นได้ค่ะ
วิรู้วิธีผสมอยู่เนาะ แล้วก็ของเล่นอะไร เอาอะไรไหม เขาเล่นอะไร
ต้องดูก่อนครับว่าจะเอาสีไหน
นี่นี่นี่ทำไมไม่เอานี่มันใส่ได้ไหม
ไม่ได้เขาตัวเล็ก
นี่ไง นี่นี่
ไม่สำหรับหนู
เหรอ
ใช่
เสื้อเสื้อไม่ต้องใส่เหรอครับ
ดูบ้านดู
ประมาณครึ่งครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนกาแฟค่ะแล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้
อืม เอาถ้วยอย่างนี้ไปด้วยสิออกซา
แล้วก็ไอ้น้องควรกินวันละกี่สลิง
อ๋อเอ่อจริงๆถ้าสมมุติว่าเขาเอ่อประมาณสักสองสองซีซีก็ได้ค่ะ วันละวันละประมาณสองซีซีเช้าเย็นเนี้ย
อืม
ไม่ใช่เช้ากลางวัน
แล้วก็ แล้วก็เอ่อถ้าช่วงที่กลางวันไม่ได้ป้อนก็เอาวางเป็นผลไม้
อืม
พวกมะม่วงมะละเอ่อมะละกอก็ได้ค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้า
ผลไม้ที่มันหวาน
หรือมะละกอบ้านเราก็มี
ใช่แต่ว่า
ก็ไปปาดปาด
แต่ว่ามะละกอถ้าให้ไว้อะค่ะ สักประมาณสองชั่วโมงก็เอาออก
อ๋อแล้วมันจะท้องเสีย
เพราะว่า บางทีมันอากาศร้อนๆบางทีมันจะขึ้นรา
อ๋อ อันนี้เสื้อเขาไหมคะ หรือเสื้อหนู
ตัวนี้น่าจะยังใส่อยู่นะคะอากาศร้อน
อะไรนะ
อากาศร้อนค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไหน Oxza จะดูบ้านตรงไหน
เลือกบ้านที่หน้ากรงที่ในกรงข้างหน้า
บ่บ้านยังสิเหรอ
โมเมนต์มันเป็นเป็นบ้านเป็นบ้านผ้า
อ๋อ ไปดูสิไปะอันนี้ไงแป้งของเขาไหม Oxza เอาแป้งไปโรยตัวด้วย
ร้อยเจ็ดสิบก็น่าจะได้ซื้อไปสต็อกไว้เลย เพราะว่า
อืม
เราไม่ได้บ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆครับ
โอ้ก็ส่งอ่ะ SMS ก็เออะไรนะไปรษณีย์ก็ได้อะก็เลือกเอา เอาไปยัง
เอาเพี่ยวไปเขาพี่เขาไปแล้วกระป๋องหนึ่ง
อ่าโอเค
น่าจะเลือกน่าเขาพี่เขาบอกว่าได้กี่เดือนนะซื้อไปกระป๋องหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ ไปถามจำไม่ได้
เข้าอุปกรณ์หมดเลยอะค่ะ
เอาไหม อันนี้เท่าไหร่
อันนี้พันสอง
พันสองถ้าเอาบอก
พันสองเดียวเดี๋ยวไปดูบ้านไม้อยู่ในกรุง
มันอยู่ได้แต่
นะ
มันอยู่ได้เหรอ
เพราะว่าอากาศมันร้อน แล้วแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นผ้า
ก็ใส่ได้ในกรงอ่ะ พี่เขาก็เอามาให้มันใส่กรงได้ เธอจะเอาอันนั้นก็เอาใส่เอาไปเลย
มันเข้าได้ เดี๋ยวต้องเลือกดูครับว่า
นี่นี่นี่ก็น่ารัก
อันนี้เป็นที่เล่นน้องร้อยกว่า
สามารถเอาไปผสมได้ก็อันนี้ก็เป็นพวกขนม
เอาวันนี้
พอไหมละตังค์
โอ้ผมกะเผื่อแล้วกดเงินมาเผื่อแล้ว ตอนแรก
อ๋อ
ส่วนบ้านให้
เราอันแนวร้องขี่มันเบามันบ่อ่า พูดเลย
เป็นที่รองครับผม
พี่ปิ่นเหรอคะ
ที่ที่ลองกง
ไม่ไม่ชื่อชื่อพี่กันเองเจ้าของร้าน
อ๋อ
ใช่ครับกันเองเพชรช็อปครับ
ค่ะ
แถมอะไรให้ครับ
แถมเป็นผ้ารองน้องตุ๊กตา
อ่าขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ใจดีมากเจ้าของร้าน แวะมาอุดหนุนนะครับ
เป็นร้านประจำครับ ปีที่แล้วไม่กล้าตัดสินใจครับยืนหน้าร้าน
ซื้อบ่อยมากร้านนี้เป็นเจ้าประจำเลยใช่ไหม เราก็จะใส่ อะไร Oxza
ไปบ้าน
ใส่บ้านที่ Oxza เลือก เราก็จะเอาน้องเข้าไปเลยดีไหม ให้น้องเข้าไปเลย
ที่ลมทับไหมเราเราต้องไปหาไอ้ลวดหรืออะไรเกาะอีกทีอืมบ้านจะสวยๆอะค่ะ อันนี้กินเขากินหรือยังคะอันนี้ อันนี้เขากินอะไรหรือยังอ่าอ่าเนี่ยอะก็เลยเหรออ่าเอาสีอะไรแป้งแป้งที่ใช้เอาให้ดูหน่อย
ซ่าเลือกเถาวัลย์เถาวัลย์กับอะไรเปเหรอ
เอาประมาณไหน
เปนอนเหรอ Oxza เออ
ประมาณไหน ประมาณนี้นะ
อืม โอเคไหม
น้องประมาณนี้ต้องเอาสุดที่มุด
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เนี่ยแหละแบบแบบอย่างน่ารัก อันนี้พี่เขาแถมให้อีกแล้ว น่ารักจุงเลยเอาไส้ผลไม้ ไหนตังครบไหมครับ
พัน
เอออยากได
เจ็ดร้อยสิบเก้าบาท
้ อยากได้โอเคครับ เมื่อคืนนอนไม่หลับ
อัน
อืม
แบบไม่นอนทั้งคืนอ่ะ
ค่ะ
ตื่นแบบแต่เช้ามาก อยากได้
ตอนแรกน้องบอก
มันมาใหม่เหรอสีขาวอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนแรกตอนแรกไม่ใช่ราคานี้นะคะแม่ ประมาณสองพันสองตัวผู้สองพันตัวเมียสองพันสองพอดีช่วงเนี้ยราคาชูก้ามันตก
อ๋อ เขาเขาบอก เขาบอกว่าภาระยังไม่เยอะพอ หมาสองนกแปดเออ จะไปไหน ขู่เฉยๆใช่ไหมไม่กัดใช่ไหมคะ อืม
เขาจะขู่เป็นเรื่องปกติเลยค่ะเพราะว่าเขายังไม่ชินกลิ่น
อืม โอเค พี่แถมเยอะเลย มาทีไรต้องได้ของแถม
หมดไปก็เกือบหมดเหมือนกันนะครับ ผมเกือบไม่เกือบไม่ไม่พอครับผมแต่
ตั้งแต่หลังจากวันที่แกบอกว่าไม่ไป
ดีอยู่ครับที่ผมเบิกเงินมาเผื่อครับผม
อ่า แล้วมีเงินสดด้วย
ครับมีเงินสดด้วยก็ก็เลยก็เลย
อันนี้เก็บเงินนานไหม
ไม่นานครับผม ก็พิจารณาตัวเองมาหลายปีแล้วแหละ
อ๋อเป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ กว่าจะตัดสินใจเลี้ยงถึงสองตัว
อ่าไปไปเดินไปครับ เดินไปเลย
ก็นั่นแหละครับก็คือกว่าตอนนั้นจากวันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ยนะครับ จากวันนั้นที่ผมยืนอยู่หน้าร้านน่ะ
อ่ะ
นั่งรอ คนเยอะ
ยังไงต่อ ต่อต่อ
จากวันนั้นที่ผมยืนอยู่หน้าร้านแล้วตัดสินใจไม่ได้ ถึงวันเนี้ยผมกลับมาซื้อแล้วครับ
อือฮึ
กลับมาแก้ปม โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะทำการโกหกพ่อนะครับว่า ผมไม่ซื้อชูก้านะครับ โกหกนะครับ ลองดู react ของคุณพ่อผมนะครับว่า
จะเป็นอย่างไร
จะเป็นยังไงนะครับ มองหารถครับตอนนี้
นั่นน่ะนั่นนะเจอละ
มา
อยู่ใส่
พ่อปะ
บ่เอาสรุปแล้วว่าเอางงเสียดายเงินพะนะ
คือว่าจั่งซั้น
แต่ยังวะ
เอาต้องเอาล่ะ
อิหยังเอาอิหยัง
บ่ได้เอามาอย่างเลย
เออ
งงเห็นเลยว่าพอเธอสิมีความรู้สึกยังไงพาเธอมาแล้วว่าเอาอะ
เอิ้นเว้าอีหลีเด้
เออ
เหนดี
พอยังว่าเสือ ไปหาอยู่หน้ารถบ่มีบ่เอาอีหลี งงเลยมาอย่างไกลๆฉันละงงน้ำนางอยู่
เอามันสิเรียนมาหยังคือว่าสิเอา
ว่ามันถือมาลำบากมันเอียงนั่นล่ะเป็นแปลงให้เจ้าอยู่
เออไปหับอยู่หน้าร้านเนาะมันหนักมากโกงอะค่ะ
เออเลยครับพวกไม่มีทางเสียแน่นอน
ค่ะ ตอนนี้
ครับ ตอนนี้อย่าพูดเสียงดังนะครับ เดี๋ยวน้องตกใจนะครับ
อ๋อ น้อง น้องมา เอาน้องขึ้นรถแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยโอ้นอนกันแล้วไม่เห็นอะไหนอะ โอ้ พากันนอน โอ้ยขดจองงองเอามาพี่ เอามาพี่ เอามาพี่
เนี่ย
เอามาเบิ่งเลยไม่สิโดดออกวะ
แม่แม่เสียงดังเลยตกใจเลย
ว้าดูด้วยดูด้วย โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดู เพราะ
เราไปดูน้องด้วย
อ่า ถึงบ้านคงจะดึกเนาะไม่ได้อัดคลิปกันนะคะ
ใช่ ครับ
เราโกหกคุณพ่อไม่สำเร็จใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
เพราะพ่อคุณพ่อไม่เชื่อ
ก็สรุปแล้วก็คือ เราได้ชูก้าสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์อ่าไม่ใช่สายพันธุ์ครับเป็นสีลูซิติกครับ
รูซิติก
ใช่ครับ
อ่า มาเลี้ยงโอ
เป็นสีขาวตาดำครับ
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับแต่ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปตอนเช้าหรือ อาจจะกลับไปแล้วอัดคลิปเลย
อือฮึ
เพราะอาจจะดึกนะครับกลับบ้าน
โอเคครับ ไปดูว่าเลี้ยงน้องยังไงเนาะ
ครับ ใช่ครับไปเจอกันครับ.